สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับ 10 ล่าง 4 สูตรเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาทั้งดับ 10 ล่างและดับหน่วยล่างแล้วก็ดับล่างดับสนิทเอาอยู่หมดเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน <coughs> คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดี ดับ 10 ล่าง 4 สูตรเดิมใน FC นะ สูตรที่ 1 มาดูกันเลยนะครับ ใช้ร้อยบนคูณ 4 บวกหน่วยบนบวก 4 คงที่ สูตรที่ 2 ใช้ 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง บวก 11 บวก 5 คงที่ สูตรที่ 3 ใช้ ร้อยบนบวก 10 บนคูณ 3 บวก 4 คงที่ สูตรที่ 4 นะครับ ใช้หมื่น บวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างนะครับ ทั้ง 4 สูตรเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ ดับสนิทเอาอยู่ทั้ง 4 สูตร เรามาดูกันนะครับว่างวดนี้จะดับตัวเลขตัวไหนบ้างนะครับ <coughs> ก็ผมใช้สถิตินะครับงวดที่ออก 00 เลยนะ FC นะ ก็เอาสถิติมาให้ชมกันถึง 28 งวดนะก็ปีกว่าๆเลย FC นะครับเนื่องจากว่าเป็น สมุดเล่มยาวเล่มใหญ่ก็ทำสถิติย้อนหลังให้ FC ได้ ยาวๆหน่อยนะครับก็ FC บางท่านก็ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปทำดูย้อนหลังนะครับก็ ผมก็พยายามที่จะ ใช้สมุดเล่มยาวๆแบบนี้แหละ FC จะได้เอาสถิติย้อนหลังหลายๆงวดนะไม่ต่ำกว่า 20 กว่างวดเนี่ย มา FC ได้ชมกันนะครับเรามาดูสถิติกันแล้วเราค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมานะครับ FC นะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 28นะครับก็ ผลรางวัลก็2 2 28งวดนะครับ ทีนี้ก็เราให้เด่นนะครับเราให้ดับที่ สูตรที่1ดับ3สูตรที่2ดับ5แล้วก็สูตรที่3กับสูตรที่4ดับ7นะครับ7นี้ดับ2สูตรนะครับก็ ดับ3 5 7ก็ดับผ่านนะครับ ทั้ง4สูตร ผ่านหมดนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม16 ธันวานะครับว่า จะดับตัวไหนนะครับ สูตรที่1ร้อยบนคูณ4บวกหน่วยบนบวก4คงที่นะครับ ร้อยบนนะร้อยบนก็คือ2นะ2 4เป็น8บวกหน่วยบนก็คือ2บวก4คงที่นะครับ4บวก2ได้6นี่ก็ได้8 8บวก6 8บวก6ได้4ดับสูตรที่1นะครับดับ4สูตรที่2ใน FC นะใช้10ล่าง บวกหน่วยล่างบวก11บวก5คงที่10ล่างก็คือ2นะครับ10ล่างก็คือ2หน่วยล่างก็คือ2 11 11ก็คือ5บวก5คงที่5บวก5ได้0 2บวก2ได้4ก็ดับ4อีกแล้ว FC นะ สูตรที่2นะครับดับ10ล่างสูตรที่2ดับ4 4ดับ2สูตรแล้วนะ <coughs> ทีนี้เรามาดูสูตรที่3สูตรที่3นั้นใช้ร้อยบนบวก10บนคูณ3บวก4คงที่ ร้อยบนก็คือ2 ร้อยบนก็คือ2 10บนคูณ3 10บนคือ5 5 3 15บวก4คงที่5บวก4ได้9อันนี้ก็ได้2นะครับ2บวก9ได้1ดับ10ล่างสูตรที่3ดับ1สูตรที่4นะครับสูตรหมื่นบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง หมื่นก็คือ6หมื่นก็คือ6บวกหน่วยบนก็คือ2บวกหน่วยล่างก็คือ2 2บวก2ก็ได้4อันนี้ก็ได้6 6บวก4ได้0 <coughs> ดับ10ล่างสูตรที่4ดับ0ทั้งหมดใน FC นะดับ10ล่าง4สูตรนะครับดับ สูตรที่1ดับ4สูตร2ดับ4สูตร3ดับ1แล้วก็สูตรที่4ดับ0ใน FC นะ ก็014นะครับดับ014ก็จะเอาอยู่ไหมนะครับ FC แต่ว่ามีชนกับเด่นใน FC นะ ในจำนวนทั้ง4สูตรเนี่ยนะครับ มี0นะ0นี่ ชนกับเด่น10ล่างก็ เดี๋ยววันที่สรุป จะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเพราะมีสูตรดับอีกหลายสูตรที่ผม กำลัง คำนวณอยู่นะครับแต่ว่าสูตรหลักๆนี่ก็1นี่ก็ ถามว่าชนเด่นก็ไม่เด่นมากนะครับแต่ว่าน่าจะดับเอาอยู่นะ1กับ4ผมเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่แต่ว่า0นี่ก็ไปชนกับ เด่น10ล่างของเรานะก็ เดี๋ยววันสรุป ค่อยมาว่ากันสำหรับ0ตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเด่นนะเด่นมากนะครับแต่ก็ ชนกับดับนะครับสรุปนะครับดับ10ล่าง4สูตรดับ0 1 4นะครับ4นี่ดับ2สูตร <coughs> นี่ก็เป็นดับ10ล่าง4สูตรเดิมใน FC นะ ก็ ทั้งดับ10ดับหน่วยแล้วก็ดับล่างนี่งวดที่ผ่านมานั้นย้ำว่าเอาอยู่หมดนะครับเพียงแต่ว่าเด่นมันไม่มา ถ้าทั้งเด่นมาแล้วก็ดับเอาอยู่นี่ก็ มีโอกาสสูงนะครับที่จะเข้าใน FC นะก็ งวดที่ผ่านมานี่ทั้ง10ทั้งหน่วยนี่เด่นนี่ไม่มาเลยนะครับก็ เป็นเลขเบิ้ลมาเลข2ตัวเดียวนะครับเป็นเลขเบิ้ลนะ ก็น่าเสียดายนะครับที่เลขเด่นๆของเรานั้นไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าดับนั้นเอาอยู่หมดนี่ก็เป็นดับ10ล่าง4สูตรถ้าถามว่ามั่นใจไหมนั้น ก็มีแค่เลข0ตัวเดียวที่มันไปชนกับ เด่น10ล่างใน FC นะก็ส่วน1กับ4นี้ผมมั่นใจว่าเอาอยู่นะครับส่วน0นี่เดี๋ยว ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะอีกสายสูตรนั้นยังไม่ได้คำนวณก็ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจในวันที่สรุปนะครับดับ10ล่าง4สูตร0 1 4นะครับท่านใดที่ไม่ชอบเลขดับก็ ย้ำใน FC นะก็ไม่ต้องนำไปใช้นะครับก็ <coughs> ผ่านได้สำหรับท่านที่ ชอบก็อาจจะนำไปใช้บางส่วนบางสูตรก็ได้ไม่จำเป็นต้องนำไปใช้หมดนะหรือถ้ามันไปชนกับ เลขเด่นของท่านก็เลือกเด่นไว้ใน FC นะเพราะว่า ต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งดับก็เอาไม่อยู่ก็ หลุดได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ากองสลากไม่มีเลขดับก็ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ก็เป็นดับ10ล่าง4สูตรนะครับท่านผู้ชมก็คลิปหน้าเรามาดูดับหน่วยล่างอีก4สูตรนะครับ FC ก็ ย้ำอีกครั้งนะครับนำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เก็บเป็นข้อมูลพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบนะครับโดยเฉพาะเลขดับนี่ต้องพิจารณาอย่างละเอียดใน FC นะ ชนเด่นให้เลือกเด่นนะครับ เจอกันคลิปหน้าเรามาดูดับหน่วยล่างกันสวัสดีครับ